สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับแปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีทยอยส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองอุปกรณ์ต่างๆยามเช้านะครับวันนี้ ตื่นที่เช้าหุงข้าวเป่าไฟนะครับ ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกน้อยครับบ่ตื่นบ่ได้เวียกนะครับสิบหกคูณสิบหกกับชุดไหนหกคูณหกใช่ไหมอาจารย์กับหกคูณหกครับนี่รายงานต่อต่อจากเมื่อคืนใช่ไหมเมื่อคืนนี้มี โอ ที ครับ โอ ที ถึงเที่ยงคืนเมื่อคืน โอ ที ของอ่างานกะกลางคืนพนักงานกะกลางคืนครับเราแบ่งกะช่วงนี้ครับต้องเร่งงานให้ส่งทันตามเวลาเวลาที่ลูกค้าสั่งจองเข้ามา นี่ก็กำลังประกอบตู้ครับตัวนี้ นี่เป็นหกคูณหกแผ่นดินไหวครับหกคูณหกนี่ครับกำลังเปลี่ยนหน้าตะแกรงนี่ครับลูกค้าก็มารอรับอุปกรณ์ต่างๆนี่กำลังเตรียมเนี่ยชุดเครื่องเสียงยามเช้านะครับ
เดี๋ยวเราสาย
อุปกรณ์ต่างๆ
สิบห้าเมตรมาให้ในเด้อเอามาอยู่
นะครับ ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันนะครับนี่
หนึ่ง หนึ่งจุดหาสามเซนตัวสองจุดหาสามเซนแล้วจะหกคูณหกชุดนี่
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟครับสองสวิตช์มันเป็นมืดๆเออครับสว่างเลยตัวนี้หกคูณหกแล้ว
ครับหกคูณหกเดี๋ยว
ที่เราด้วย
ครับ เดี๋ยวซับเบสเข้ามาอีกสองไม้ครับผม
ซับเปลี่ยนครับ ทำความสะอาดด้วยครับ
ครับ
นี่ครับแผ่นดินไหวหกคูณหกเอาตั้งถ้านอนนี้ก็ตั้งอยู่นะสามสาม
เอายังไงครับผม
นอนไปอย่างนี้ครับนอนไปอย่างนี้
อ๋อครับผม
แล้วก็วางอย่างละสาม
ครับครับ
พอถ้าตั้งหกเลยมันสูงครับ <laughs> ครับอุปกรณ์เครื่องเสียงชุดเครื่องเสียงยามเช้านะวันนี้วันที่
ครับ
สิบห้า มีนาคมที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์นี่ครับตู้ตัวอย่างครับให้ลูกค้าได้ชมกันครับนี่ไม้อัดไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นนี่ครับนี่ให้ลูกค้าได้ชมได้ฟังเสียงกันตัวนี้ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันนะครับที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด แผ่นดินไหวนี่ก็เป็นสี่คูณสี่ครับส่งวันนี้เหมือนกันครับสี่คูณสี่รันงานแต่เช้านะครับเพราะว่าบรรยากาศช่วงเช้านี้ลูกค้าก็มาแต่เช้านะครับมาแต่เช้าก็ต้องเร่งงานอุปกรณ์ประกอบตู้ครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนี่ก็แผ่นดินไหวแล้วก็เป็นเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับรันงานทั้งมือหนึ่งมือสองครับวันนี้นี่ครับตอนนี้ก็เตรียมสิบหกคูณสิบหกกับหกคูณหก สิบหกคูณหกเราจะทำวันละสองชุดถึงสามชุดนะต่อวัน เพื่อให้งานตามเวลาเวลาทันตอนนี้ก็เป็นมือสองครับมือสองตอนนี้ก็ทยอยแบ่งแล้วก็ packing นะครับมือสองนี้ยังมีอีกเยอะนะครับอยู่บนในโกดังในสตูดิโออีกยังมีอีกเยอะมือสองก็ต้องรอสักครู่นะครับมือสองเพราะสินค้าเข้ามาค่อนข้างที่จะพร้อมกันนะครับบางวันก็เข้าวันละสองถึงสามเซตนะครับก็ทำให้งาน packing อาจจะไม่ทันนะครับเราก็ต้องสลับวันในการไลฟ์นะครับเพื่อให้ลูกค้าได้รับสินค้าตามเวลาเวลานะครับเพื่อให้ทันตามกำหนดการนี่ครับมือสองนี่ก็จะเนี่ยทยอยครับหนักสุดคือแผนก packing นะครับตอนนี้
ครับผม
นี่ครับนี่ลูกค้าสั่ง amp ด้วยครับนี่
ครับผม
สั่ง amp เราก็ใส่นี่ครับนี่งาน packing ครับเราใส่ rack อย่างนี้ให้ครับนี่นี่เพื่อไม่ให้มันแตกมันหักมันพังอะไรเลยครับ
ครับผม
นี่เป็น rack ไม้ นี่ครับลูกค้ามาก็มีห้องรองรับให้นั่งฟังหมอลำครับ รถแห่ มาถึงก็มีห้องรับรองให้ครับ ด้านหน้าก็กำลังวุ่นครับประกอบเวทีให้ลูกค้าครับด้านหน้า นี่ครับ ลูกค้าที่ซื้อไว้เป็นเซตเป็นเซตนะครับแล้วก็ประกอบให้ดู แล้วก็ประกอบให้ชมกันนะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับเวทีอุปกรณ์ต่างๆนี่ครับ นี่คือลูกค้าซื้อไว้ทั้งหมดแล้วนะครับตัวนี้ อุปกรณ์ตัวนี้แบ่ง ปาเกียงเอาเครื่องปั่นออกไหมปาเกียง ปาเกียงจะได้ออกได้เลย นี่กำลังประกอบให้ลูกค้าได้ชมได้ดูกันนะตัวนี้อุปกรณ์ต่างๆโอ้มือสองก็กำลังวุ่นครับ นี่อาจารย์เอกครับ นี่ก็รอลูกค้ามารับครับเมเจอร์วันนี้ครับ นี่ก็เชอร์วินครับเชอร์วินได้เปิดดูดอกก่อนครับเชอร์วิน ครับบรรยากาศ ช่วงเช้าๆนะครับอุปกรณ์ต่างๆ ป๋าป๋าเปิดประตูนี่เลยป๋าตอง อ่ะฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยแล้วกันนะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆวันนี้ ครับไม้พื้นแคปล่าครับเวทีอลูมิเนียมตัวนี้ที่ลูกค้าซื้อทั้งหมดนะครับรอรอจะส่งครับเรากำลังคัดแยกให้ว่า ประมาณตัวตัวนี้ยี่สิบนะตัวนี้ยี่สิบ
ครับตัวนี้ยี่สิบ
ครับเราลองดูว่าจะครบ ขาไหมตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็รอส่งลูกค้า สวัสดีท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับนี่ผิวแคปล่าเลยครับอู้แข็งแรงทนทานแล้วก็ขนาดเบา เบามากครับเวทีอลูมิเนียมตัวนี้ นี่ก็ขายไปแล้วทั้งหมดครับ ตัวละสี่พันกว่าบาทตัวนี้ครับ สี่พันต้นๆเนี่ยตัวนี้ครับ สลิปบล็อกทัดอลูมิเนียมก็เตรียมส่งมอบทั้งหมดแล้วด้านขา ป๋าตองป๋าตองก็ทัดทัดมาด้วยทัดตรงนี้ครับ ทัดข้างในครับ จะยกเครื่องปั่นไฟออกมาก่อนครับ บรรยากาศเอา เข้ามาก็มีโอกาสแวะมาเที่ยวที่ร้านนะครับ ระหว่างรอรับเครื่องเสียงก็ชมหมอลำรอครับครับลงภาพยนตร์เราครับ <laughs> นี่ครับ อุปกรณ์ต่างๆก็ทยอยเตรียมส่งมอบลูกค้านะครับ พนักงานเราคัดไซส์มาใช่ไหมครับคัดไซส์มา ไซส์มาทั้งหมด <laughs> กรอบระยะสุดท้าย <laughs> นี่ครับดูพนักงานเรามีแต่คัดหุ่นใหญ่ๆนะครับ คัดไซส์มา ครับอุปกรณ์ต่างทยอยประกอบส่งมอบครับสวัสดียามเช้าท่านนะครับที่เข้ามารับชมผ่าน ช่องทางต่างๆของทางร้านนะครับเนี่ยก็แปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีสิบห้ามีนาคมยามเช้านะครับที่ร้านบุญมิวสิกซาวครับมือหนึ่งมือสองร้านกันครับวันนี้ เนี่ยมือสองยังอยู่ใน rack เต็มเลยครับมือสองยังไม่ได้เอาออกมา เนี่ยของอยู่ใน rack ครับทยอยเอาลงจากรถครับข้างในก็ทยอยยังไม่ได้ขันออกมาครับ นี่ครับกลองชุดก็ยังอยู่เต็มนะครับก็ฝากติดตามกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเช็คสภาพเช็คอะไรเสร็จก่อนนะครับตอนนี้เพราะว่า บางรายการก็ต้องเร่งประกอบมือหนึ่งด้วยนะครับมือหนึ่งก็ต้องส่งตามเวลาเวลา นะครับ ให้ทันตามเวลาเวลามือหนึ่งครับตัวนี้นี่ลูกค้าเลือกใช้ ลูกค้าใช้ดอก โอ วี เอ็ม ครับตัวนี้ดอก เอ็ม แอล หกร้อยวัตต์นี่นะครับ ลูกค้าใช้ อะไรตกบันได <laughs> นึกว่าตกบันไดสวัสดียามเช้าทุกท่านด้วยนะครับนะบรรยากาศช่วงเช้าแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีโปรดีทีเด็ดโปรดีเมนูเด็ดที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์อุบลราชธานีครับมือหนึ่งมือสองลานกันช่วงเช้าๆขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมผ่านช่องทางต่างๆของทางร้านขอบคุณท่านที่สั่งจองสินค้ายามเช้าๆนะครับขอบคุณทุกการติดตามยามเช้านะครับสวัสดีครับ